ครับสวัสดีครับพี่ๆมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยครับวันนี้มาแกะกล่องพัสดุนะครับที่ส่งมาจากทางบ้านนะครับนะใช้บริการของแฟลตนะครับนะฮะเดี๋ยวแกะกันเลยครับนะฮะพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนนะครับ พระเครื่องทุกองค์รับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอครับพี่ๆจ๋า มาชมกันเลยโอ้โห แปะเทปกาวแน่นมาก <laughs> โอเค หนึ่งห่อครับ แพ็คมาดีครับติดเทปกาวแน่นหนา <laughs> แน่นเหนียวมาก โอเครุ่นอะไรไม่รู้ โอ้โหแกะยากมากเลยนะครับ เหนียวเหนียวเหนียว โอ้โหมาสององค์ครับ มาสององค์ครับ โอ้โหยังกับทองคำนะพี่ๆยังกับเนื้อทองคำเดี๋ยวผมซูมให้ชมครับ นะเดี๋ยวซูมให้ชมจะๆเลย โอ้โหดูสิครับ นี่คือพญาเต่าหล่อโบราณรุ่นไตรมาสครับไตรมาสบูรณะพระราชวังสนามจันทร์จมูกโด่งนิ้วสวยเลย นะครับ หล่อโบราณครับหลวงปู่หลิวจัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2538 ต่อโค้ดคมๆครับ ด้านหลังเป็นยันมหาลาภมหาโชคนะครับผู้หญิงบูชาได้ผู้ชายบูชาดีครับ นะไตรมาสหลวงปู่หลิวนะฮะจัดสร้างที่วัดไร่แตงทองในปี 38 นะและปลุกเสกนะครับที่วัดไร่แตงทอง1ไตรมาสเต็มๆครับก่อนจะนำมาเข้าพิธีปลุกเสกนะครับนะฮะที่พระราชวังสนามจันทร์อีก1วาระนะครับในปี 38 นะครับนะเลยมีพ่วงท้ายว่าบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ในปี 2538 ครับ รุ่นนี้นะครับ โด่งดังมาตั้งแต่ปี 38 แล้วครับเพราะว่าในพิธีปลุกเสกหล่อหลอมชนวนมวลสารครับเบ้าหล่อหลอมชนวนมวลสารของพญาเต่าเรือนรุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ระเบิดครับในพิธีปลุกเสกระเบิดแต่สะเก็ดก็คือนี่ครับสะเก็ดระเบิดก็คือเม็ดน้ำทองของ นะพญาเต่าหล่อโบราณรุ่นพิเศษนะครับกระเด็นไปถูกนะข้าราชการท่านผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับใส่ชุดสีขาวนะ นะครับ2เม็ดนะครับ1เม็ดที่หน้าอกอีก1เม็ดที่เอวครับ นะครับทะลุเสื้อไปโดนตัวแต่ไม่เป็นแผลสักนิดครับเสื้อทะลุครับเป็นรูๆเลยครับและก็ได้นะฮะได้จัดสร้างต่อนะฮะทำพิธีต่อแล้วก็มีคนนำนะครับ เม็ด2เม็ดนั้นที่ยังไม่หล่อหลอมขึ้นเป็นพญาเต่าเรือนนะครับนำเข้าไปหลอมอีกแต่ก็ไม่ละลายแล้วครับรอบนี้ครับไม่ละลายแล้วครับไม่ขึ้นรูปครับยังเป็นเม็ด2เม็ดอยู่เหมือนเดิมก็มีข้าราชการนะครับ อีกท่านหนึ่งบูชา2เม็ดนั้นไปบูชานะครับต้องบอกว่าสุดๆนะครับโด่งดังตั้งแต่ปี38แล้วครับรุ่นนี้ครับนะพญาเต่าหล่อโบราณรุ่นไตรมาสบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ปี38เนื้อทองฝาบาทอลามมาก ยังกับเนื้อทองคำครับมาคู่เลยนะวันนี้มา2องค์คู่เลยนะครับ อีกองค์ครับ แท้แน่นอนครับดูง่ายครับนะพระนะฮะถ้าดูเป็นประจำจะ ดูง่ายดูรู้ง่ายครับนะจมูกโด่งนิ้วครบสวยเลยนะฮะ นะฮะกำลังน่ารักครับประมาณเหรียญ5บาทครับ นะฮะต่อโค้ดคมๆลึกๆเลยครับ นะสมบูรณ์มากครับ นะครับพญาเต่าหล่อโบราณนะรุ่นไตรมาสบูรณะพระราชวังสนามจันทร์เนื้อทองฝาบาทปี38ครับ นะฮะ นะกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับนะให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวพระเครื่องทุกองค์นะผมเน้นเลยครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอครับ 0924191588 นะฮะแอดไลน์กันได้เลยครับพี่ๆนะครับ สวยมากนะครับ นะฮะวันนี้ขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีครับ